เหมือนเทวดาส่งกระเบื้องมากกว่าว่ะ แม่เป็นไงลำพกไม้มาด้วย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายเจ้าธรณีสูบไปแล้ว
เจ้าศักดิ์สิทธิ์มากหายตัวได้ด้วย
พระองค์ล่วงไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ทางนี้
นี่เราเล่นเรื่องบัลลังก์ทรราชหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่คนละเรื่อง
ผีถีบกูล่วงหรือเปล่าเนี่ย
ผมคิดว่าธรณีสูบ
นี่ เจ้ามาแล้ว
เฮ้ยก้มหน้าไว้เจ้ามา
จ้าจ้า
ทหารไปไหนหมด
ทางนี้
ทางนี้ อะไร
ขาเจ้าหาย
มึงนั่งทับ ขอเดชะ
ฮะ
ปีนี้โคกินอะไรเหรอพระเจ้าค่ะ
ไอ้ชิบหายไม่ใช่แรกนาฝันเจ้าเจ้าอธิราชราชา
ขอ
เฮ้ยไม่เห็นดุเลย ไม่ดุอ่ะ โอ้แค่นี้ดุที่ไหนล่ะ โอ้
เฮ้ยดู
ไม่กลัว โอ้
อ่ะอีแอนมึงมาเป็นเองเลยไหม
ก็ไม่ดุอ่ะ
พี่เบนราชาดุกว่านี้
หายจะปนกับขี้หมดแล้วเนี่ยไส้กูเนี่ยเฮ้ย
ขอเดชะพระองค์ท่านของฉันอรังกเยขึ้นเฝ้าพระเจ้าค่ะ
ไอชุดแดงนี่ชื่ออลังคยีใช่ไหม
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
มึงมากับใครวะวันเนี้ย
มากับน้องสาว
นี่มึงมีน้องเหรอทำไมไม่บอกกู
อยู่พระหัตถ์ด้านขวาของพระองค์พระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรวะมึงอะ
ก้มหน้าไหม
ชื่อนันทยาเพคะ
มากับใคร
เอ่อ
เงยหน้าหน่อย
เพคะ
ฮะ งามเอ่ยเอ่ยงามน้องเออเออ
ลองส่งหาพ่อมึงเหรอ
อธิราชไม่ชอบผู้หญิง
เอาที่มึงตีเจ้าเลยนะ มึงเคารพเจ้าเนี่ยให้
ขออภัยพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเจ้าเคารพเจอมึงเชื่อกูเดี๋ยวเจ้าต้องตกใจเมียมึงสวย
ดูดุหน่อยสิ
เออเฮ้ย
เพคะ
เฮ้ย
เอ่อเพคะ
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อนันทยานันทยา
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
นัน
โอ้โหมึงนี่ไม่มีงัวปนนะควายล้วนๆ
ฮะ วันนี้ตรงนู้นจะมีซุดหรือเปล่า
ไม่มีกูลองดูแล้ว
เออกูกลัวจะเหมือนวัดท่าการร้องแล้วเกิน ชื่ออะไร
นันทยาเพคะ
มากับใคร
มากับอลังคยีเพคะ
ไอ้อลังคยีเป็นอะไรกับมึงเป็นอะไร
เออเออ
เป็นอะไร
เออ
เป็นอะไร
เออ
เป็นอะไร
อ่าอ่า
หายกูจะบ้า เป็นอะไร
เป็นผัวไหมคะ
ตอบ
โอ้โห เป็นผัวไม่ได้เป็นพี่สิ
ไม่ได้นะ
ฉัน
เป็นผัว
นี่
ตกใจนี่
ตายนะน้อง
ทำไม่ได้หรอกถ้าดุขนาดนี้
นี่ มึงบอกเมียมึงดูเมียกูไปมึงขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคู่ผม ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เป็นเจ้าเลย ขอเดชะพระองค์ท่านกระหม่อมฉันไม่ได้มาคนเดียว
มากับใคร
เอาน้องสาวมาถวายด้วย
ไหนน้องมึง
ขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้ามึงมึงอย่าให้อายเขานะ
ไอ้บอกน้องมึงด้วยนะ
ว่า
ลิเกเลิกตีหนึ่ง เดี๋ยวจะดูข่าววันใหม่ไม่ทันอีก
ขึ้นเฝ้าเลย ขอเดชะน้องสาวขึ้นเฝ้าแล้ว
ถวายพระโคไปคะ
ผมชูสูชาย
อ่ะอันนี้นิสัยจริงเลยใช่ไหมเนี่ยน้องมึงเนี่ย
ใช่จริง
ไม่
หน้าอยู่นี่หน้าอยู่นี่
ผมจะถวายพระโคไปคะ
ชื่ออะไร
ผมจะชื่อนันยางไหมคะ
มากับใคร
มามากับใคร
เมิร์ก
เฮ้ยตอนนี้ยังตอนนี้ตังยังไม่หมดเนี่ยตาคนที่
ครับ ครับผมพี่
มากับเสมอไหมคะ
อะไรมั้ง
ตอนแรกที่พี่ได้แบงค์อะไร
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
ดึกๆเข้าชักเหลือเหรียญแล้ว
ไอ้ไปแค่กระปุกใครมานะ
เขาไม่ทวงคืนก็ดีแล้ว
ไปขโมยตู้บริจาคเขา
หลวงพ่อเอาเข้าศาลาไปแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ล้อเล่นกับมึงนะเนี่ยกูโหดนะเนี่ยชื่ออะไร
ผมจะชื่อนันยาง
มากับใคร
มากับเสมอ
ไอ้เมิร์ฟไปอะไรกับมึง
เป็นพี่ชาย
นี
เอ๊ะ
ต้องดูเอาไว้
่
เนี่ย
ดูเอาไว้
เหลือเมียมึงแล้วเหลือเมียมึงแล้ว
เป็นไงพี่เก่งนะ
ทำได้ไงเนี่ยเออทำทำให้ดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเจอพี่มั่ง
จ้ะจ้ะเดี๋ยวนั่นจะจำจ้ะ ทำให้ดูหน่อยนะ
ถวายบังคมเพคะ
เป็นไงเบียร์กู แม่มึงเชื่อไหมเนี่ยอีชอนถ้าไม่มีมงกุฎช่วยนี่แย่เลยนะรูปร่างมึงเนี่ยจะผายยิ่งดึกยิ่งน่ากลัวชื่ออะไร
ชาตะวันเพคะ
มากับใคร
มากับพี่หมี
เอาไอ้หมีไอ้หมีไปไหน
ออกออกออกไปสองตัว
สองตัวก่อนขอเดชะคำฉันหัวหมูหมีขึ้นเฝ้าพระองค์แล้วพะยะค่ะ
อ้าวแล้วเจ้าไปไหนอ่ะ เออ เอามองอาย
มงกุฎเจ้าไปไหนมงกุฎเจ้า
อ้าว
มงกุฎเจ้า
อ่ะพี่เอามงกุฎ
เฮ้ย แหลมมาดิ
อ่ะพี่
เออเดี๋ยวไม่เหมือนเจ้า ชื่ออะไร
ชาตะวันเพคะ
มากับใคร
มากับพี่หมีเพคะ
ไอ้หมีอยู่ไหน ครับ
หมีขึ้นเฝ้าดิ
ขอเดชะพะยะค่ะต้องฉันอยู่บ้านตัวคนเดียวกลัวน้องสาวจะลำบากยังไงเอาน้องสาวมาอยู่ด้วยนะพะยะค่ะ
เจ้าเจ้าไปไหนอ่ะ
ดีมากห่วงพี่ห่วงน้องเนี่ยต่อไปหน้าที่การงานมึงต้องเจริญรุ่งเรือง
เอามึงขอบใจเจ้ายังเอาไอ้หมีหมีเร็ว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 
ยังไงก็ฉันในหมีขอฝากเนื้อฝากตัวฝากน้องสาวด้วยพะยะค่ะ
เอาแล้วเจ้าไปไหนอ่ะ
ขอเดชะยังไงอย่าลืมน้องสาวเข้าฉันนะพะยะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว
บ้าก็เมื่อกี้ที่เจ้าพูด
เหรอ ชื่ออะไร
ชาตะวันเพคะ
มากับใคร
มากับพี่หมีเพคะ
ไอหมีเป็นอะไรกับมึง
เป็นพี่ชาย
ว้าโอ้โหเป็นไงเมียกูเห็นไหม โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม
เออฉันฉันกลัวพลาดนะจ๊ะ
ฮะ
ขออีกรอบได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดท้ายแล้ว
นันทยา
มากับใคร
มากับพี่หมี
ชื่ออะไร
เป็นชื่อชาตะวันเพคะ
ไอหมีเป็นอะไรกับมึง
เป็นพี่ชาย จำไว้นะจำไว้
โอ้โห อีเวน
อะไร
มึงห่วงห่วงกูบ้างสิ
ก็บอกอธิบายให้น้องฟัง
เอางี้เดี๋ยวเดินไปซ้อมไปดีกว่า
ระหว่างทางเราซ้อมกันไปเรื่อยๆเราเตรียมกันไว้ อย่าให้ผิดอย่าพลาดนะลูกนะ